วันนี้อยู่กับผมนายพระอินทร์ Channel นะครับ วันนี้เราจะพามาดูควายของพระอินทร์ Channel กัน นี่เป็นควายอายุ3วันนะฮะ นี่ เราไปดูกันเลยนะ ทำไมถึงเกิดออกมาครับ ฮะ ทำไมถึงเกิดออกมาครับน้อง น้องคลอดออกมาทำไมเนี่ย เป็นควายตัวผู้นะครับน้อง ดูนะ นี่มีกระเจียวถ่ายกระเจียวมากไม่ได้แล้วยูมูฟแบน นี่ เนี่ยตาใสๆหัวนกโหนก เนี่ยใสมากอะดูโอ้โหเห็นอะไรก็โอ้โหมันจะเดินชนกล้อง โอ้กองแตก เดี๋ยวไปไล่ควายก่อนมีควายดื้ออยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวนายพระอินทร์ Channel จะไปไล่ควาย จะตีเต็มเหนียวเลย อีกกวาง อีกกวางนี่ถ่ายอยู่วะเนี่ยถ่ายอยู่ นี่เป็นไง รถแท็ก น้องกวาง นี่คือแม่ของน้องผิว น้องผิว เดี๋ยวเนี่ยเป็นไง นี่ ดูน้องผิวเขาทำอะไรเนี่ย โอ้น้องผิวเขาพยายามจะแดก หญ้าตามดินน้องผิวสนใจแล้วเดินมาแล้วน้องผิว เดินมาชนเลยปึ้ง <laughs> ดมใหญ่ดมใหญ่ ดูว่าแข้งขาโห ดูสิครับโอ้โห แม่งสุดยอดเลยน้องผิวเนี่ย เตี้ยเตี้ยมากๆควายกระป๋องควายกระเป๋า น้องผิวอายุได้3วันไม่กี่ชั่วโมงก็ไม่รู้ นี่เป็นไงเดินคล่องเลยเดี๋ยวให้ดูสะดือสุดเซ็กซี่ร้อนแรงของน้องผิว นี่เป็นไง เป็นไงเล่า ฮะ นี่แม่น้องผิวห่วงมากจะขวิดผมหลายรอบแล้วเนี่ย นั่น จับหัวน้องผิวก่อนปุ๊บโอ้โห นุ่มอย่างกระจิ้มซิลิโคน ดูซูมได้ไหมโอ้ซูมไม่ได้วะ stream แล้วซูมไม่ได้ยูมูฟใจร้าย เอ๊ะจะถ่ายน้องผิวกันต่อ มาแล้ว ให้น้องผิวเลียนิ้ว ดูน้องผิวดูดแบบเซ็กซี่ เอาละเอาละโอ้โหเลียก่อน เลียจนล้มเลย ผิวนี่เก่งจริงๆนอกควายอัจฉริยะ ดูนะเขานี่หูเขายังไม่ขึ้นเลย <laughs> เขานิ่ม นิ่มมากๆ กดทีได้ถึงสมอง นี่ พยายามจะดมอะ ดมเพื่อหาหญ้าที่มีคุณภาพ เอ้ย หาฟาง หาไม่เจอ ไร้คุณภาพ แม่น้องผิวกินไม่ได้ แม่น้องผิวชื่อดาวนะ ดาวซิม เอ้ย ไม่ใช่ ดาว เอ๊ะ ดาวอะไรวะ ดาวเฉยๆ ดาวเฉยอะ นี่เป็นไง กล้องสั่นเหลือเกินเลย ไม่มีความเป็นมืออาชีพ ต้องย่อตัวถ่าย ถ่ายมุมพีวี ตื้อ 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 ไอ้ตัวสาวด้วย ไอ้น้องผิวมุมต่ำ โอ้โห ถ่ายมุมนี้มันโคตรเท่ มืดชิบหายเลย <laughs> ถ่ายอย่างงี้ก็แมมมอส เอ๊ะ ดูไงเป็นแมมมอส ตัวการ์ตูนเยอะไง นี่ ไอ้ขวด ไอ้เจ้าเด่น ไอ้เจ้าเด่น คำหยาบไม่ได้ ยูทูบไม่ชอบ นี่ เป็นไง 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 นี่มันควายพ่อพันธุ์ เด่นไหมไหน มันเขินกล้องนะเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ดูเดิน ดูเดิน เดินจะลื่นไม่ลื่นเนี่ย มันมอง มันมอง ดูไอ้ผิวดีกว่า โฟกัสที่ผิว ผิว ไอ้ผิว ไอ้ผิว ผิวทำอะไรของมัน มาแล้วจะมาขวิดแล้ว เตรียมตัวตายได้ ไอ้ผิว ผิว ผิว อืม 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 ไอ้ผิวมันงง มันงง ไอ้ผิวมันงง ไปถ่ายมันใกล้ๆดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่คมชัด มา ถ่ายไว้เยอะๆเลยไอ้ผิว สุดยอดจริงๆโหสุดยอดเลยพระเจ้า โอ้พระเจ้าจอร์จโอ้ยนอนแล้วนอนแล้ว โอ้ยนอนลงไปแล้วนอนลงไปแล้ว โอ้โห นอนลงไปแล้ว โอ้โหดูมันปีนแม่มัน ปีนแม่มันแล้วโอ้โห แม่แล้วพ่อมันแรงเว้ย แม่เอาแต่เด็กเลยอะงี้แต่เด็กปีนแล้วปีนแล้วหัดปีนหัดปีนไม่ขึ้น สุดยอดจริงๆ ปีนตั้งแต่ยังไม่มีฮอร์โมน <laughs> ไฮไลท์ไฮไลท์เลยไฮไลท์เลยเนี่ยไฮไลท์คลิปนี้เลยนี่ เอาไงเอานอนละ นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้วโอ้โห โอ้โหเดินแบบใหม่แม่ใช้หัวเข่าเดิน สุดยอดสุดยอดจริงๆนะไอตัวเนี่ย แต่มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอตัวเด่นมาแล้ว ตัวเด่นตัวเด่น เดี๋ยวจะฟาดขวาโชว์ ปัง เนี่ยเดินหลบจะได้ ไปหาไม้มาก่อน ไปมันกันในฉากต่อสู้เลย เริ่มเพลงแล้วใจหน่อยตึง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 เปี้ย ต่อสู้ต่อสู้ Survival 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 ดับซ้ายดับซ้าย ตัวแดด แดดเข้าไปฮะฟุบฟุบ ก็แอตแทกหนึ่ง ไม่ได้วะ เฮ้เป็นไงดุเดือด ดุเดือดแล้วจนตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นไหมล่ะ แหมไอผิวมันตื่นเต้น ผิวกินผิวกิน ผิวแทะผิวแทะ ผิวทำไรต่อไอผิว ไอผิว เออ ไอผิวไม่ไข่ ไข่ผิวตรงเตง ตรงเตงตรงเตงตรงเตง ยูนูบไม่ชอบแหละ ยูนูบโกรธกับสิ่งนี้ ยูนูบกำลังจะแบน stream คุณ <laughs> เฮ้ Hey you Hey you เฮ้ยบัฟเฟอร์ บัฟเฟอร์โกส ขี้เกียจถ่ายแล้ว ครับสำหรับวันนี้นายพระอินทร์ Channel ก็จะขอลาเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องนายพระอินทร์ Channel ด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ ปุ๊บ ลืมปุ่มปิด stream อีกแก นี่ไง